ครีมรีจูแลนสีเงินและสีทองต่างกันยังไงมาดูกันค่ะ ทั้งสองสูตรบรรจุมาปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เท่ากันนะคะ แต่เมื่อบีบสีทองออกมาเนี่ย สีทองจะมีเนื้อที่เข้มข้นกว่าสีเงิน สีเงินเนื้อจะเหลวๆกว่าหน่อยนึงค่ะ ตูนจะลองทาบนหน้าทั้งสองสูตรให้ดูชัดๆนะคะ ตัวสีทองเนื้อจะแน่นกว่า สีเงินเนี่ยเนื้อมันจะเหลวๆกว่า แต่ว่าเวลาเกลี่ยเนี่ยเกลี่ยง่ายทั้งคู่นะคะ ทั้งสองสูตรมีความเข้มข้นมากๆ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ หลังทาถึงจะซึมลงผิว ถ้าคนหน้ามันมากๆ ตูนแนะนำใช้แค่ก่อนนอนก็พอนะคะ หรือไม่ก็ตอนเช้าคือใช้ปริมาณที่น้อยๆเลยค่ะ สีเงินทาแล้วผิวดูฉ่ำน้ำเล่นแสงกว่า สีทองข้นกว่าก็จริงแต่ทาแล้วซึมไวกว่าสีเงินนะคะ สรุปเลยนะคะ สีเงินช่วยฟื้นฟูผิวเสียแห้งกร้าน ผิวที่ขาดน้ำแล้วก็แห้งมากๆค่ะ ส่วนสีทองจะช่วยให้ผิวกระชับลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวสว่างขึ้นค่ะ ส่วนตูนทั้งหน้าแห้งแล้วก็มีริ้วรอยก็เลยสลับกันใช้ค่ะ ชอบมากๆทั้งสองสูตรเลยค่ะ